กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงทนายนิทัศน์กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ทนายนิทัศน์ได้ออกมาเขียนบทความต่างๆ เกี่ยวกับลุงพลและคดีน้องชมพู่ และล่าสุดนะครับ ทางบทความนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ซึ่งอาจจะมีข้อความบางข้อความนะครับ ที่อาจจะทำให้ FC บางท่านรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งของท่านทนายนิทัศน์เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆคิดมากอะไร ดังมีเนื้อหาใจความดังนี้นะครับ ลุงพลชายผู้โชคดี แต่แฝงด้วยโชคร้าย จะดังหรือจะดับมาดูกัน ทนายในเมืองไทยมีเป็นแสนคน จะจ้างใครก็ได้ จะจ้างใครเป็นทนายต้องไว้ใจและพอใจในราคาที่จ้าง คำว่าทนายฟรีไม่มีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างแลกด้วยเงิน คนป่วยยังต้องจ่ายค่ายาค่าแพทย์ ตามเกณฑ์โรงพยาบาลที่หา เงินน้อยก็ 30 บาท เงินเยอะก็หลักหมื่นถึงหลักล้าน คนมีเงินน้อยไม่มีปัญญาเข้าโรงพยาบาลหลักแสนหลักล้าน คนมีเงินเยอะก็ไม่ยอมใช้สิทธิ์ 30 บาท ลุงพลวันนี้พอมีเงินจ้างทนายหลากหลายแสนได้ ดังนั้นจึงมีโอกาสหาทนายดีๆ ได้เป็นจำนวนมาก ทนายดูมีใจและท่าทางคุยง่าย ก็คนหัวล้านสองคน ถ้าจับมือกัน เชื่อว่าแก้ไขปัญหาให้กับลุงพลป้าแตนและคนอื่น ที่พลอยโดนหางเลขไปได้ด้วย วันนี้ลุงพลยังมีทนายรับว่าความคดีของน้องชมพู่ชัดเจน อยู่ระหว่างการตกลงเงื่อนไข เพราะยังไม่ถูกหมายเรียกหรือหมายจับ งั้นมีโอกาสหาทนายดีๆได้ แต่มองข้ามสองขุนพลหัวล้านไปได้ยังไง อันนี้ทนายไม่เข้าใจจริงๆ แถมข่าวคนที่จะมาเป็นทนายก็ศัตรูเยอะเหลือเกิน ถ้าเป็นพวกลุงพลแม้หายใจถูก จ้องเล่นงานเป็นคดีแล้ว แต่ลุงพลใช้วิธีเฉย ไม่ออกมาแสดงว่าจะช่วยพวกเขาเหล่านั้น อย่างไรอีกไม่นาน พวกคนเหล่านั้นต้องถูกหมายเรียกหมายจับคดีบุกรุกป่า ตัดไม้หวงห้ามฟอกเงิน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 157 ถ้าวันนั้นมาถึงใครจะหาทนาย ใครจะจ่ายค่าทนาย พวกเขามีเงินจ่ายค่าทนายส่วนตัวไหม ปัญหาตามมามากมาย คนไหนที่นำภัยมาให้ยังอุ้มชูกอดกันกลม แถมยังมีพวกไม่เข้าใจเชียร์กัน มันน่าเศร้าใจแทนจริงๆ ฟังทนายดอ ขุดคุย เอามาด่าทุกวัน แถมอยังจ้องยัดคดี ให้คนที่เป็นพวกด้วย แต่ลุงพลเหมือนแกล้งไม่ได้ยิน ไม่ได้รับรู้ ไม่ได้รับฟัง มันเกิดอะไรขึ้นกับลุงพลถึงทำเช่นนี้ การแก้ปัญหาต้องแก้ที่ต้นเหตุ เมื่อคนต้นเหตุยุให้ลุงพลฟ้องนายอแถมจัดการทนายมาให้ แต่เวลานี้แยกทางกับลุงพล จะเอาเป็นเอาตาย แต่ลุงพลยังรักและไว้ใจขุนพลของศัตรู มันน่าแปลกใจจริงๆ คิดหรือว่าเขาจะไม่ส่งข่าวกัน ลุงพลจ้างแม่ทัพมาปกป้องเมือง แต่เอาแม่ทัพที่มีศัตรูเต็มไปหมด เลยโดนกินโต๊ะทำให้ลำบากขึ้นไปอีก ใช้คนไม่ถูกกับงาน มันก็มีพังกับพัง ยังไม่เกิดสงครามจึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง ม้ากลางศึก งั้นจัดทัพใหม่เพื่อลดศัตรู ช่วยคนที่ถูกหางเลขไปด้วย สองหัวล้าน รอและสอ สมควรมากที่สุด แต่ถ้าใช้แม่ทัพคนเดิม ตายทั้งเป็นและบริวาร แถมป้าแตนไปอีกคน ทนายเคยออกมาช่วยลุงพลเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 63 เวลานี้กลับมาช่วยใหม่ ทำให้หลายคนจะเป็นจะตาย หรือต้องร้องเพลงถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล และนี่ก็เป็นเพียงสัญญาณที่ทนายนิทัศน์นะครับ อยากให้ลุงพลลองเปลี่ยนทนายลองดู เพราะการที่ใช้ทนายที่มีศัตรูเยอะขนาดนั้น มันอาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่า ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของท่านทนายนิทัศน์นะครับ ก็ไม่มีถูกมีผิด อาจจะไม่ตรงใจใครบ้างนะครับ ก็คิดซะว่าเป็นแค่เพียงความคิดส่วนหนึ่งเท่านั้น อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ แตกต่างได้ แต่อย่าแตกแยกก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายคนที่ตัดสินใจจริงๆ ก็คือลุงพลและป้าแตน ส่วนตัวลุงภูนะครับ คิดว่าลุงพลคงไม่เปลี่ยนใจแน่นอน ก็ว่ากันไปนะครับงานนี้ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ